สวัสดีครั้งครับชาว biker ครับเจอกันแบบรัวๆชุดเก่าชุดเดิมนะครับก็อัดคลิปต่อเนื่องกันไปเลยอย่างที่บอกครับประเด็นร้อนเกิดขึ้นประเด็นที่เป็นเด่นๆเด็ดๆเนี่ยอยากจะบอกอยากจะเล่าครับแค่โพสต์หัวข้อโพสต์น้ำจิ้มเข้าไปใน Facebook Fanpage เนี่ยหลายๆท่านก็เรียกว่ามาติดตามมาให้ความสนใจกันดังนั้นก็จะต้องมาเปิดประเด็นมาวิเคราะห์กันให้มันเห็นภาพชัดเจนในรูปแบบของคลิปแบบนี้ล่ะวันนี้หยิบยกเรื่องราวของ Honda มานะครับเป็นประเด็นที่ นักแข่งบาดเจ็บทุกคนได้ทราบกันดีใช่ไหมว่า2คนที่บาดเจ็บไปก่อนหน้าโน้นก็คือ Joan Mir หมายเลข36ของ Repsol แล้วก็อเล็กลินส์หมายเลข42ของ LCR แล้วก็ล่าสุดเป็น Marc Márquez นะครับเหลือแค่นาคากามิที่ยังอยู่รอดปลอดภัยแต่ล่าสุดนะครับอันนี้คือ2คนนี้เขาเจ็บมาก่อนหน้า Marc Márquez อีกนะครับแล้วก็พักยาวกันไปเรียบร้อยแต่มาร์คเพิ่งมาเจ็บใน 3-4 วันก่อนที่เยอรมนีในซักสลิงเท่านั้นเองแต่ออกมาประกาศเรียบร้อยล่าสุดนะครับว่า Joan Mir ครับ ไม่สามารถจะลงแข่งขันได้ในแอสเซนที่ เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับวันศุกร์นี้ก็จะเริ่ม FP1 กันไปประกาศไปตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันอังคาร ผมเองก็สงสัยไม่ได้นะครับว่าการบาดเจ็บเนี่ยมันหนักหนาสาหัสรุนแรงแค่ไหนอย่างไรกันบ้างแต่ก็เข้าใจนะครับว่านักแข่งถ้ามันจะมีอาการกระดูกแตกกระดูกร้าวกระดูกหักไม่ว่าอวัยวะนั้นจะเป็นชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ย่อมส่งผล มากกว่ารอยขีดข่วนรอยแผลรอยอะไรอื่นๆอยู่แล้วนะครับแต่นะฮะ ที่อยากจะบอกอยากจะเล่าที่นำมาเปรียบเทียบกันก็คือ Marc Márquez ผู้ซึ่งกระดูกก็แตกร้าวเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงมือเนี่ยแล้วก็มีปัญหาที่ข้อเท้าด้วยประกาศอย่างหนักแน่นไว้เช่นกันนะครับว่าผมจะลงแข่งขันที่ เนเธอร์แลนด์ ดังนั้น ทำไมนะครับมาร์คถึง เรียกว่าไม่มีอาการเลยเหรอเขาเป็นมนุษย์เหล็กเป็นกระดูกเหล็ก มันก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับแต่สภาพจิตใจของมาร์คในตอนนี้ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีคำว่าท้อไม่มีคำว่าถอดใจ มันอาจจะมีวีนอาจจะมีเหนื่อยหน่ายมีอะไรบ้างมันเป็นปฏิกิริยา ตอบสนองนะครับโดยทั่วไปของมนุษย์เราเวลาที่เจออะไรที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังเวลาที่เจออะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆซากๆแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าผ่านพ้นมันไปได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็ต้องนับถือน้ำจิตน้ำใจนะครับหัวใจอันแข็งแกร่งแล้วก็ห้าวหาญของ มาร์คเขา เราคงจะไม่อคติเกินไปที่จะบอกว่านะครับก็คือสมควรที่จะ retire สมควรที่จะพักโอเคละครับมันก็ควรที่จะเป็นแบบนั้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อถึงเวลาที่นักแข่งอาจจะคิดอาจจะคำนวณมาดีแล้วแต่ในกรณีของมาร์ค ในวัย 30 ย่าง 31 ในตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่มีความคิดที่จะเป็นไปในตรงนั้นในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอน วัดจากที่เห็นใช่ไหมครับแต่นะครับย้ำแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาบอกว่าพร้อมที่จะลงแข่งอยากที่จะลงแข่งยังไงก็จะต้องลงเพื่อเก็บข้อมูลสำคัญปิดท้ายก่อนที่จะปิดเทอมในช่วงพักครึ่งฤดูกาล มองด้วยเหตุด้วยผลตรงนี้มันก็สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมีข้อมูลที่ดีที่สุดที่พร้อมที่สุดยิ่งเป็นในสภาพที่ Honda ตอนนี้สถานการณ์ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยมันก็แทบที่จะหลงทางกันไปแล้วดังนั้นการที่จะไม่มีนักแข่งลงสนามแล้ว ข้อมูลจะเอามาจากไหนอย่างไรผู้ที่เหลือรอดปลอดภัยอยู่ในตอนนี้สามารถที่จะเป็นที่พึ่งหลักได้หรือเปล่าก็ยังคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นถูกไหมครับ ดังนั้นมาร์คในตอนนี้ก็ต้องรอแพทย์ นะฮะมันจะมีอยู่2ด่านครับทุกคนการที่นักแข่งบาดเจ็บแล้วทีนี้หายไปเนี่ยหนึ่งเราจะเป็นแพทย์ส่วนตัวที่เขาหามาเองตามคลินิกชื่อดังต่างๆนั่นแหละอันนี้แพทย์ก็จะเซ็นนะครับเซ็น รับรองว่าโอเคนะครับ Marc Márquez สามารถลงแข่งขันได้นะนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปด่านสุดท้ายจะเป็นแพทย์สนามครับ ซึ่งแพทย์สนามเนี่ยก็นะครับประจำอยู่ในทุกสนามเขาก็จะมาตัดสินนะครับโดยอาจจะมีแบบทดสอบแบบฝึกหัดอะไรให้ว่าสามารถที่จะลงแข่งขันได้หรือเปล่าเป็นความเสี่ยงให้กับตัวเองเป็นความเสี่ยงให้กับเพื่อนๆนักแข่งคนอื่นหรือไม่อย่างไรนะฮะตรงนี้ก็ยังคงไม่สามารถฟันธงได้ 100% นะครับว่ามาร์คจะลงแข่งได้ไหมเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนั้นบอกว่าผมจะต้องลงให้ได้ผมอยากลง เห็นสภาพอย่างนี้แล้วผู้บริหารของ Honda จะต้องออกมาขอโทษมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ก่อนหน้านั้นก็ออกมานะครับเมื่อปีที่แล้วบอกว่าเรานี่ก็คือแบบว่าต้องขอบคุณมาร์คนะครับในการเสียสละยิ่งใหญ่ของเขา ที่นะครับจะพยายามกอบกู้สถานการณ์ของ Honda ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดเป็นระยะเวลาก็พักใหญ่ๆนะครับบทจะร่วงนี่ก็ร่วงแบบ เหมือนประมาณว่าสถานการณ์ของ Honda มันไม่ใช่ร่วงแบบร่วงพรึบเลยนะฮะมันคล้ายๆว่าทำให้รู้สึกเจ็บใจเล่นบางทีเหมือนจะกลับมาแล้วก็ drop ลงบางทีเหมือนจะ drop ลงถึงขีดสุดก็มีความหวังริบหรี่ว่ากลับมามันจะลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ในแบบนี้ นี่แหละครับมันเป็นสถานการณ์อันอ่อนไหวนะครับที่ใครเชียร์ Honda ในตอนนี้ก็ต้องทำใจให้มันกล้าแกร่งเหมือนกับมาร์คให้ได้ครับ คือมันจะมีอะไรที่โผล่ออกมานะครับให้ได้ลุ้นแล้วมันก็หายไปอะไรที่โผล่ออกมาให้ได้รู้สึกปวดร้าวแล้วมันก็ค่อยดีขึ้นมันจะเป็นไปในแบบนี้นะเอาทีนี้ย้อนกลับมาดูสถานการณ์ของ Joan Mir หน่อยครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มาร์คอาจจะเคยพูดนะครับประมาณว่า Joan Mir เขาจะอยู่รอดปลอดภัยเขาจะไปต่อกับ Honda ได้หรือเปล่าแม้ว่าจะไม่ได้พูดตรงนะครับแต่เหมือนจะสื่อไปในทำนองนั้นล่ะฮะ ตอนนี้สภาพจิตใจของอดีตแชมป์โลกปี 2020 ผู้นี้เป็นอย่างไรไม่มีใครทราบได้แต่เขาเองก็ถือว่าเป็นคนที่อ่อนไหวกับสื่อโซเชียลพอสมควรในระดับหนึ่งวัดจาก สิ่งต่างๆที่เขาเคยเผชิญแล้วเราได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เป็นแชมป์โลกมาใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตอนที่เสียแชมป์โลกไปไม่ว่าจะเป็นตอนที่ ต้นสังกัดเดิมคือซูซูกิ retire ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจอการวิพากษ์วิจารณ์จากเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายหรือ อาการบาดเจ็บที่อยู่ในท้ายฤดูกาลก่อนที่จะย้ายมาเรปโซหรือจะเป็นเรื่องของสัญญาอะไรต่างๆนะฮะ ดังนั้นนะครับในตอนนี้เขาคงจะฟีดตัวเองไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วหรือเปล่าหมายความว่าไม่ต้องรับรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับ ข้อความเกี่ยวกับคอมเมนต์เกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นไปในโซเชียลออนไลน์ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่านักแข่งก็คนธรรมดาปกติทั่วไปแหละฮะไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเรามากหรอกดังนั้นเจอกดดันเจอบีบคั้นเจอด่าเจออะไรนะครับทั้งที่รู้จักกันไม่รู้จักกันเนี่ย บางทีมันก็เป็นอะไรที่มันลบ จนส่งผลอย่างคาดไม่ถึงนะครับว่าคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลนะครับใน เชิงเลวร้ายเนี่ยกับนักแข่งคนนั้นในระดับไหนคนไหนที่เก๋าเกมแล้วหรือว่าคนไหนที่ปล่อยผ่านปล่อยวางได้ก็ดีไปแต่รายของ Joan Mir เขาจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเอาจริงๆผมก็รู้สึกเป็นห่วงเขานะครับ เขามาในฐานะของนี่คือฮีโร่นะครับ นี่คือฮีโร่ ในปี 2020 ใครๆก็รู้ว่าแชมป์ก็คงจะไม่พ้นดูคาติแต่สุดท้ายดูคาติก็บ้งทีนี้สักพักหนึ่งใครๆก็คิดว่ายามาฮ่าก็คงจะแบเบอร์สุดท้ายยามาฮ่าก็บ้งแล้วอยู่ๆมาเป็นซูซูกิที่นะครับไม่มีวี่แววว่าจะเป็นแชมป์โลกได้เลยทีมนี้ไม่ได้ว่าเป็นทีมที่ใหญ่แม้จะเคยเป็นแชมป์โลกอยู่บ้างในอดีตแต่เทียบกับค่ายรถญี่ปุ่นด้วยกันเทียบกับที่ไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่านะฮะ มันยังคงห่างไกลความสำเร็จของค่ายใหญ่เหล่านั้นแต่ Joan Mir ก็มาทำให้มันเกิดขึ้นนะครับเรียกว่าหักปากกาเซียนกันไปทั่วหน้าเลยเนี่ยดังนั้นนะครับความยิ่งใหญ่ของเขาปรากฏการณ์ของเขาในตอนนั้นนะครับเมื่อเทียบกับตอนนี้หลายคนก็อดสงสารไม่ได้รวมทั้งผมนะครับกับสิ่งที่เป็นไปเป็นอยู่ในตอนนี้อาการบาดเจ็บมันมีผลกับนักแข่งนะครับทุกคนนะต่อให้เจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันส่งผลกับความมั่นใจมันจะทำให้สไตล์การขับเปลี่ยนไปการตัดสินใจนะครับมันก็จะทำให้ไม่ได้รวดเร็วฉับไวเหมือนกับที่ร่างกายมันพีคๆอยู่มีตัวอย่างมากมายหลายคนในอดีตนะครับที่ผลงานในช่วงที่ร่างกาย 100% นั้นโอ้โหสุดๆครับแต่พอได้บาดเจ็บได้อะไรมาแล้วกลับกลายเป็นว่ายังกับคนละคนเลย นักแข่งเหล่านี้ไม่ผิดครับ บางทีเขาเจ็บมาเขาก็รักชีวิตตัวเองมากขึ้นห่วงตัวเองมากขึ้นจะบอกว่าเขาขี้กลัวจะบอกว่าเขาอะไรผมไม่อยากให้ไปถั่งถมนักแข่งแบบนั้นกันนะครับจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ว่าพูดแบบว่าเอาให้หล่อหรือว่าพูดให้โลกสวยจริงๆ คือพอถึงช่วงเวลาหนึ่งบางทีนะครับมันล้มหนักเจ็บหนักเนี่ยมันมีไม่กี่คนหรอกครับที่จะบ้าคลั่งและสะกดจิตตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันไม่กลัวตายฉันไม่กลัวล้ม ชัดเจนเลยก็คือ Marc Márquez นี่แหละ มาร์คกลายเป็นนักแข่งที่กลับมาเรื่องมาร์คต่อมาร์คเป็นนักแข่งที่ล้มเยอะที่สุดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาล้มแต่ละครั้งเบาบ้างหนักบ้างสลับกันไปจนล่าสุดในรอบ warm up lap นั้นล้มถึงขั้นกระดูกมือเนี่ยแตกหักไปแต่ก็ไม่ปริปากสักคำว่าเหนื่อยว่าท้อว่าอะไรนะครับจะกลัวหรือเปล่าผมไม่ทราบข้างในนะครับจะหวั่นไหวแค่ไหนก็ไม่ทราบเช่นกันแต่นะครับที่ทราบชัดเจนก็คือไม่เคยบอกว่านะครับจะลดดีกรีความเกรี้ยวกราดในการขับมีแต่จะมุ่งไปอีกมุมหนึ่งได้ใจ FC ไปตรงๆไปแบบเต็มๆนะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็คือหลายคนแอบเป็นห่วงว่าเฮ้ยมาร์คน่าจะเบาลงหน่อยได้ไหมน่าจะคิดถึงอนาคตตัวเองได้ไหม ในล่าสุดรู้สึกว่าเหมือนจะมี แฟนสาว girlfriend ใช่ไหมฮะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ก็ไปถึงไหนกันนะครับแต่รูปที่ทาง girlfriend คนนี้นะครับเขาก็อัพลงใน IG ก็คือพามาร์คไปตรวจร่างกายไปเช็คไปทำกายภาพบำบัดไปอะไรเนี่ย ก็ชัดเจนนะครับหรือบางทีนะครับ สาวรายนี้เนี่ยอาจจะมาเติมเต็มนะครับมาเป็น แรงสนับสนุนหลังบ้านของมาร์คให้มาร์คเนี่ยเขาได้มีแรงใจได้ฮึดสู้ต่อไปหรือเปล่านะก็ขอให้ Lucky in Love นะครับส่วนจะ Lucky in Game หรือเปล่าระยะเวลาคงจะเป็นตัวชี้บ่งตรงนี้กันนะครับแต่ใดๆแล้วก็นับถือในน้ำใจของมาร์คนะครับที่กัดฟันพร้อมที่จะสู้แล้วก็ เป็นห่วงสถานการณ์ของ Honda นะครับในตอนนี้ นักแข่งที่จะลงแทนลืมพูดไปเลยครับ Iker Lecuona หมายเลข 27 ของ World Superbike ครับก็จะมาลงแทน Joan Mir ประกาศเรียบร้อยนั่นหมายความว่านี่คือสนามที่ 2 แล้วนะครับที่เลโคน่านั้นมีโอกาสได้ลงแข่งขัน MotoGP นะจะเป็นอย่างไรสำหรับสถานการณ์ของพญาอินทรีก็ให้กำลังใจลุ้นกันต่อไปเดี๋ยวคงจะเจอกันกับผมอีกในคืนนี้นะครับคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ลง3คลิปหรือว่า4คลิปยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับติดตามกันต่อไปสวัสดีครับ